เออ <laughs> ยังมาแล้วโดดโดดบกขามยังขี่โดดอยู่ <laughs> กันยังบอกแล้วว่าโดดบกขาม เจ็บบ่ เจ็บบ่กี่เนี่ย เลือดออก
ยังอีกยังบ่มีน้ำใจดึงหมูขึ้นอีก ยังมีน้ำใจดึงหมูขึ้นอีก
ขึ้นมา
ยังมา กราบสบีดายสบายดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกคนเนาะอ่าพบกับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ Khiewnoi Baolao มาพบกับข้าพเจ้ามื้อนี้หันเฮาจะอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เนาะเป็นทุ่งนา อ่ามื้อนี้สิพามาลุยหนองเนาะ
เก็บหอยเก็บหอย
ลุยหนองเก็บหอยแน่แล้วก็ไปเบิ่งเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังจะดูดหนองเนาะเพิ่นดูดหนองแล้วน้ำแห้งแต่แห้งบ่เบิด เดี๋ยวสิพานำไปเบิ่งว่า สิมีหอยแหละสิได้ปลาบ่เนาะ เฮามาตอนนี้ก็อากาศค่ายแรงแล้วก็อยู่ประมาณอยู่ที่อ่า หกโมงหกโมงได้เนาะสถานที่เนาะบรรยากาศก็เย็นดีเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งสภาพ ด้านหลังด้านหน้าเด้อโอเค ว่าเฮาสิไปทุ่งนาแซงกันเนาะไปเก็บหอยก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นมาเบิ่งตัวนี้ ไป นำมาค่ะนำมาท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพาลงทงเก็บหอย เดี๋ยวสิเก็บเอาหอยไปเฮ็ดอัน หอยแจ่วอัน ปลาแดกสุกินเนาะ
หอยนี่มันหอยที่ไปเก็บเนี่ย
เอาเก็บหอยปักอันหอยกินข้าวเขาเรียกว่าหอยเชอรี่บ่ หอยนาหะนะ เอาย่างนำมา ปกติก็บ่ค่อยจะได้มาหรอกนะซุมเจ้ามันก็โดนๆได้มาเทื่อนึงทุ่งนาทุ่งนี้พูดอยู่ทางนั้นเนาะทางด้านนั้นก็มันจะเป็นเส้นทางใหญ่เนาะเส้นทางเลขที่สิบ ไปต่อแล้วก็เป็นบ้านนนแต้ออกไปข้างด้านนั่นก็เป็นทุ่งป่า คันมาด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งนาแซงของอันพี่น้องประชาชนนี่แหละแต่ว่าเขาเพิ่นเก็บแล้วแหละ เพิ่นเกี่ยวข้าวไปแล้วแล้วเกี่ยวไปได้หลายเดือนอาทิตย์แล้วไปย่างนำมา น้ำหอง หอย เห็นหอย หอยโตสำนี้พอดีกินเด้อมันมันจะตัวบ่ใหญ่เนาะนี่พอดีกินสำนี้ ตัวน้อยบ่พูดไปบ่อะไรยัง
เดี๋ยวมันตัวนี้ ช่วงนี้หอยมันมันเลยช่วงนี้
หอยก็หอยมันกินขันกินต่อเฟืองแล้วมันจะตุ้ยๆหน่อยๆนึงเนาะจับใส่เลยนะ
แม่นแล้ว
ถ้ากล้วย ยางมาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกโอ้ตัวนี้มันมันหนองสาเจ้าบ่กล้วย
ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
ตัวนี้ได้
บ่บ่แม่นบ่แม่น นี่ก็
นาตัวนี้ของบ่เป็นของพ่อเจ้าตีนาตัวนี้ก็ได้
คิดว่าแม่นนั่นแหละไถปลาไว้เบิดสินะ ตะเกียบตัวนี้สิบ่
อู้เห็นบ่พ่อมันจะอู้เนี่ยนั่นก็นาของเขาเจ้ากันอู้ไกลๆบ่ อุ้ยหนองตัวนี้นี่
นี่หนองปลา
ลงลิ้นหน้าบ่เจ้านะ
บ่แหละ
ยางนำมา เขาจะ มาซอกเก็บเอาอยู่ว่าอัน ตัวนี้พี่เนาะ ตัวอันอยู่อัน ตัวที่มีต่อเข้าพี่ เออเออ ยางคอยนี่มาเว้ยระวังเลยเว้ยหามาดิ ลุยน้ำได้บ่นี่สิเจ้า เนาะเก็บหอย น้ำหน้าแม่เจ้าก็น้ำหน้าคอยล่ะ สิน้ำคน เออน้ำหน้าค่อยไป โอเค มันสิบ่มีที่กว่าอยู่นี่ เอาย่าง
มี
ย่างถอยหลังเอาสร้างกล้อง สร้างกล้องมือใหม่ ลองหยุดวิดีโอเบิ่งก็ได้อย่างฮู้ว่าเจ้าของถ่ายไว้ได้บ่ได้ก็ลองหยุดเบิ่งหยุดวิดีโอแล้วครับ
จ้างมาไถไถถมไว้เด้
งามบ่ธรรมชาติเนาะ บ้านข่อยก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อบ้านข่อยก็บ่อยู่ในตัวเมืองตัวนาได้เนาะ
เก็บแต่
สังเกตเห็นเด้อเห็นบ่ ตะเวนกำลังตกดิน นาตัวนี้หั่นเพิ่นน่าจะไถไถปะไว้บ่อยากให้หญ้าเกิดติ
แล้ว
มื้อนี้มีอันผู้บ่าวรอเนาะ มีผู้บ่าวรอมาแจมนำ ชื่อหยังก็
ซื้อกล้วย
เอาปีหน้ามาให้เบิ่งแหน่
ซื้อกล้วยฮ้องกล้วยละล่าก็ได้
นี่ โอ้ ก้อย เป็นลูกในบ้านบ่
แม่นแล้ว
<laughs> เป็นลูก อันตัวนั้นเข้าเขาเจ้ายังบ่ได้เกี่ยวเข้าตัวนั้นเขาเจ้าเอาเอาเอา
เอากระปูบ่ เขาสิจับอ่ะ
จับไหมจับไหม จับได้บ่ โอ้ปูเอาไปแจ่วเว้ย ได้ปูอยู่เดี๋ยวนี้เอาให้เบิ่งนะโซ จับโซ
เฮ็ดจั่งใดหนีบมือได้นี่
โซโซ
กระปู
ยกขึ้นเทงสูงสูงเอ้ยเดี๋ยวโฟกัสให้ อ่าโอเค
อันนี้เขาจะฮ้องว่ากระปูนาเนาะอันนี้ให้มันหนีบมือก็ได้นี่นี่
เอาลองมันหนีบมือมือเบิ่ง
หนีบเด้
มีแต่คนจ้าล่ะกล้าเฮ็ด
หลอกด่าเขาเด้
มีแต่คนจ้าล่ะกล้าเฮ็ดเนี่ย เก็บเอาตัวเอาตัวใหญ่นี่ตีตัวน้อยบ่เอาตีบ่
บ่วะบ่ตัวน้อยวะ
บ่บ่เอาตัวน้อยตัวน้อยก็สิกินอีสัง
ตัวเท่านี้เอาบ่
เออเอาตัวซะนี่เอาให้อันผู้บ่าวรอเด้ออันนี้เป็นน้องชายเด้อน้องชาย
น้องแท้ๆพ่อแม่เดียวกัน
น้องน้องน้องแท้ๆแต่ว่าคนละพ่อแม่ฮะให้ให้เพิ่นเก็บหอยให้มื้อนี้นะเดี๋ยวสิเป็นตากล้องแทน
อ่าต้องหน้าแม่
โอ้อยู่ข้างหน้าก็เข้ากำลังเขียวเขาเจ้ายังบ่ได้เกี่ยวกับมีลองลองไปดอนนั้นบ่ดอนนั้นพูด
โอ้ยพี่บอกอะไรเจ้า
หอยวะ
เนี่ยหอย
ตัวน้อยไหนเขาก็บ่เอาปะไว้ให้มันใหญ่ก่อนตัวน้อย
ไป
แต่ว่าเฮาอยู่นี่มันเป็นทุ่งนาแซงเด้ทุ่งนาแซงลองไปย่างย่างไปเบิ่งอันตัวอันที่อันเขาเจ้ายังบ่ได้เกี่ยวพี่ทางด้านนี้
นกกินเบิดแล้วฮะนะ
โอ้ทางทางหลังก็งามเลยธรรมชาติทางหลัง
แม่
นี่ตัวนี้นี่หนามน่องตัวนี้
ชนเผ่าอย่างเกาะข้างล่าง
ใส่
บ้านชนเผ่าเนี่ย
อ๋อทางหลังทางหลังเขาหันมันเป็นบ้านชน
ชนเผ่ากลางวะ
อ่าไอ้น้องชนเผ่าคือหมู่ทางด้านนั่นเนาะทางด้านนั้นก็เป็นหมู่ทางด้านนั้นจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะอันนั้นมันจะเป็นบ้านเก่าอ่าบ้านลัดควายเก่าเพราะว่าตัวนั้นเป็นอย่างจะเอื้อนเป็นบ้านลัดควายเก่าเพราะว่าก่อนที่มีบ้านลัดควายใหม่ก็คือบ้านลัดควายของอันที่ข่อยอยู่หันเนาะมันจะมีบ้านตัวนั้นมาก่อนหลังจากนั้นแล้วเพิ่นจึงได้ย้ายขึ้นมาปลูกบ้านใหม่อยู่อ่าลังควายใหม่อยู่เทิงพี่เนาะทางด้านนั้นทุ่งนาตัวนี้จะเป็นทุ่งนาแซงโดยเฉพาะเนาะเออยางระวังเหยียบขี้เด้อ
มดกัดคำ
หำนิดน้อยก็ให้มดกัดเสียเนาะ
อีท้าเอาตอนเก่าหำวะ
บรรยากาศกำลังดีเลยเจ้าเอ้ยทุ่งนากำลังเขียวนี่นี่นี่ลองน้ำแบบนี้น่าจะมีมั้งนี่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 อ่ะเจ้าจับมันนี่ระวังเลยลองโทรศัพท์ตกมาสิพาลุยน้ำเก็บหอยอุ้ยเลิกเติบไว้กล้วยไปข้างหน้าเออเจ้ากระทายมุมหลังเนี่ยมุมหน้าเนี่ยเฮ้ยเอาตัวนี้เอานี้ไว้ให้ค่อยหน่อย โอ้เกือบเกือบ ทิบแม่
อ้ามันพูดเกิดเลยโอ้ยคิดผมที่ต่อให้
อะไรไป
ซาป่าซาป่าแทนเอาหอย
ฮะงมหอยก่อนได้ปะมื้อนั้นไปหาป่าก็บ่ได้ป่ามื้อนี้ก็สิมางมหอยก็สิบ่ได้หอยก็โพดตีบ่ค่อยนี่บ่ต้องขี่ปลาคอปลาคอปลาคอเอายัง
บ่บอกที่บอกสู้ไป
ฮะ
จับหอยอยู่อันอันกระสู้มาหน่อยนึงก็คือนะ
ถ่ายลากเข่าต้นเข่าไปอย่างสิเนี่ยให้เขาเห็นมุมต้นเข่า
ว่า
อืมแล้วก็ถ่ายตอนค่อยย่างเห็นบ่คือแบบคลิปหนนะเห็นบ่เออเออเออเนี่ยเออเออโอ้เข่าแห้งแล้วเด้
โอ้นกนกเห็นบ่นกเห็นละ
เข่าก็มีส่งดอน
อันนี้มันเข้า
ไปลัง ก้อยก้อยก้อยอุ้ยเหยียบอย่างวะเหยียบอย่างวะวางเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมีป่าบ่นี่มีหมื่นปกติปกติเขาเขาน่าจะเกี่ยวแล้วเนาะเขาน้องเขาอ่านน่าตัวนี้มันน่าจะเฮ็ดอ่านลุ้นหมูที่เขาตัวนี้คือเขาของพอเจ้าหันเกี่ยวแล้วเขาของพอเจ้าหัน
แม่นอันนั้นเกี่ยวกับที่นกหลายนกกระปีนลงมากิน
กูนกงามไผวะคืองามไผวะตัวนี้อ่ะบ้านนนแต้แล้วนี่ขึ้นกับบ้านนนแต้แล้วส่วนเจ้าบ้านอ่ะลาดควายหันมันจะขึ้นบ้านลาดควายจะอยู่ครึ่งกลางเนาะอ่ามันจะมีบ้านลาดอ่าบ้านอุดมผลเขตนี้นะมีอุดมผลแน่อ่าอุดมผลลาดควายหาดสมอเนาะ
แม่
ข้ามข้ามเงินไปก็แม่นหาดพระอินทร์นะข้ามเงินไปแล้วก็ทางด้านนี้ก็เจอกับดงบังมีโคราชเส้นทางเขาสิบริยางยับไปพุ่นวะเขาเจ้าเก็บอยู่พุ่นนะ
มันก็ได้เก็บผักที่บอก
มันบ่มีได้นี่หังนี่
กระปูเด้อบ่แม่นกระปูนะ
ใส่ใส่
อืม
ใส่
ที่เห็นมันอยู่ในงมมันได้โลดพุ่น
ได้เกิด
บ่เห็นนะ
บ่
ข้างหลังนี่บอลที่ที่
นี่ใส่ อุ้ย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 ปลากล้วยปลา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 
ได้บ่
ฮะปลาคอใหญ่
อ
เฮ้ยเบิ่งค่อยพี่นะเบิ่งค่อยเจ้าหัวใหญ่ส่ำใดแทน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 ปลาคอใหญ่
ี เกลียดโอ้โหนี่กระเป๋า
ปลาคอใหญ่ซ้ำของเจ้า
เอาคือบ่ใส่บ่อ่ะ
น้อยจะไปที่สร้าง
ได้มันใหญ่ก่อน
โอ้เกือบค่อย
เอ้ยสร้างกระปู
บ่เห็นเห็นนี่
นี่ก็จะเป็นกระปู
กระปูตัวน้อยไป
กระปูที่สองมาเก็บหอยมานี่ประมาณสองชั่วโมงแล้ว
เออเบ้าซอยนี่
ได้กระปูสองตัว
อันนี้หูปูด้วยนี่ครับกล้วยปูนี่
ใส่ใส่หูปูได้
นี่ นี่
คือเห็นหูปู
มาด้านนี้
อันนี้เป็นงัดเอาอย่างอันนี้
งัดเบิ้งปูงัดเบิ้งปลาเข็งงัดเบิ้งปลาเข็งบูบูงัดเอาปลาบู
ผู้บ่าวโสดแล้วนี่ผู้เนี่ยเบิดแล้วมีแฟนสองน้องหาอยู่เฮือน
โสดอยู่แต่ว่าลูกอันแต่ว่าลูกหันนอนถ่าอยู่เฮือนบ่ได้ละไปไปไปบนอื่น
แต่มันเจ้ามาพัดเป็นหยังให้มันพัดเองไหนจ้ะ
เออไปไปย่างเบิ่งเบิ่งโอ้ยปูปูปู
เอาเอากระปูความ
ปูออกบ่ได้หยุดไว้ก่อนก็ได้
โทษผมบอกกูซะ
อ่ะโอ้ยโอ้ยส่งเคลียร์ลุยปลาเข่าเลยจะเป็นอย่างวะมาไม่กล้วยข้ามมาไหม เจ้าเจ้าของเขาบ่เห็นติฮะเจ้าของ
ครับเจ้าของก็เห็นกับที่เขาด่าแล้วอยู่ปากหนอง
เจ้าของเขาบ่เห็นติเจ้ากล้านำข่อยมาบ่คัน
ได้อยู่อันนี้บ้านน้องแต้ได้อยู่เป็นนักควยได้นะคือลูกปืนได้เนี่ย
คันตากล้องอู้นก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 
นกนกนก
นกนก
อันนั้นไม่นกเนี่ยเขาห้อง
นกขุมตินกกดไปไปไปบนอื่น
โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์เกือบตก
ไปล้างตีนใส่เกิบก่อนปิดคลิปไว้ก่อนเฮาสิไปย่างไปอันเก็บบอนอันพุ่นนะบอนเขาเจ้าอยู่พุ่นอากาศเย็นกำลังดีสิเมื่อวานนี้กับพายุเข้าบ้านค่อยแต่บ่แม่นบ้านข่อยเด้อแต่ว่าอยู่อันอยู่เวียงจันทน์นี่แหละ
บ้านเขากับฟ้าผ่าลักเสาไฟฟ้าล้มลักหนึ่งตัว
อยู่ไส
ดูผลเด้เขาจะมาเปลี่ยนไฟฟ้าดับคืนนี่เลยบ่ฮู้ว่าไฟไหม้อีก
เอาอันตัวเมื่อคืนนี้เจ้าว่าเจ้าไปใส่อันเจ้าว่าโทษอันส่งหาข่อยว่าข่อยสิเจ้าสิกลับเฮือนเจ้ามาลุ่มพี่วะ
อยู่หนองสากแบก
เอา
ไฟฟ้าคนละสาย
แม่นวะ
อืม
อยู่นี่มันขึ้นสายตัวไม้ที่ตัวนี้
อืมโอเค
ย่างไปเบิ่งมาย่างบ่ได้หอยก็บ่เป็นหยังเนาะพามาลิ่นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งบรรยากาศบ่ค่อยจะมีดอกเว้ยมัน
ยากได้บรรยากาศแบบที่ปัจจุบันนี้
มันเข้ากลับแล้วนะหอยเข้ากลับแล้วเบิ่งท้องฟ้ากำลังตกดินตะเวนกำลังตกดินเบิ่งอีกด้านนี้นะน้ำน้ำเจ้าเช็ดเอง
ใช้ขนาดเนาะ
เจ้าเช็ดเอง
โอ้ย่านเมียเนาะกิ่งห้อยซื่อเอาเกือบ
บ่ได้เดี๋ยวเจ้านี่มันแห้งเด้นี่ก้อยมันจะเอาอย่างวะมาแถวนี้ไปกลับไปแถวหนองพุ่นบ่
สัมภาษณ์เขาจะบอก
มาซอกหอยปานนามาซอกเอาผู้สาวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาซอกผู้สาวซอกผู้สาวยังง่ายกว่าซ้ำเด้อ
ให้อยู่หน้าคือเขาพี่น้องเอ้ย
ซอกผู้สาวนี่ซอกยากซอกเย็นอีหลีเออซอกหอยนี่ซอกยากซอกเย็นเนาะแต่ว่าซอกอันผู้สาวนี่ทั่ว
หอยคนละอย่างนะคันหอยผู้หญิงนี่ก็เป็นอันหนึงเนี่ย
ซอก ฮะ หอยอันใดก็
คันหอยผู้หญิงนี่ก็เป็นอันหนึงเนี่ย
หอยผู้หญิงหอยหยังหอยขนเด้อ
อันนั้นแหละหอยอันนั้นแหละเค็มๆนิดนึงเนาะ
เด้เคยเถอะเคยลองแล้วซิมแล้วเถอะ
บ่เคยเลียคือเลียอันหอยนางรมมานะ
หอยใส่เกลือหน่อยนึงจะไปด้านนั้นบ่กลับไปบ้านไปส่วนหนองส่วนนั้นกลับไปก่อนเนาะเพอมาส่วนนี้มันบ่มีแล้วคือสิบ่มีแล้วแหละกลับไปเบิ่งหนองอันเขาเจ้าตู่เขาเจ้าอันบ้านแห่นะ
สัมภาษณ์เขาจะว่า
เบิ่งข่อยกำลังเห็นว่าเพิ่นมาเก็บอีหยังเอาคู่มากูทายเลยติเวลาแล่นแล้วบ่
หมดแล้วเวลาเลย
เพราะเขาจูดต่อเฟืองไปเก็บอย่างน้อน้อยเอาเอาเอาไปอันเอาเมื่อน้ำพุ่นเอาเอาเมื่อน้ำเอาให้มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งนะเพิ่นโอ้กูว่ากูสิขอเบิ่งในเกี้ยนะเอ้าปลากล้วยกล้วยมาเบิ่งหอยเพิ่นก็หอยเฮามาเบิ่งหอยเพิ่นก็หอยเฮา
ข่อยเอาเนี่ย
เพิ่นมาขวดเอาเฮาเฮาไปเฮ็ดจังไดก็เฮาไปงมเอา
เด็กไปนั่น
เฮาได้ซ้ำนี่
ใต้คณะตัวไทย
ตัวพูดนึง
เจ้ามาเก็บโดดระวัดได้หลายคนนึง
เออมาแต่ล้นเด้
ไปข่อยเอามือเราจะเอาแท้ได้เท่าน้อยนี่ข่อยยังบ่มีลูก
ก็มีก็มีเลยเนาะ
นี่ดิ เมียบ่เอาให้
ยังบอกให้
เพิ่นขวดเอาเอาเข้าไปถ่ายครับเพิ่นเพิ่นขวดเอาจังซี่เนาะเอามีดขวดขวดเอาเฮาละยางซอกน้ำไห้นา
ไปดำน้ำอยู่เลยก็มี
เฮามาเฮามาผิดบอนหรือว่าเฮาบ่ฮู้เอาบ่เอาบ่อันผู้เจ้าผู้ผู้สาวนี่จองได้นะสองสาวนี่ยังโสดเด้อสองสาวนี่ยังโสดนี่
จะได้จิกมีดคอกับเจ้ายันบ่รอดเลยอยู่
ยังโสดอยู่เด้อแต่ยังโสดอยู่แต่บ่ฮู้อันว่าอันนั้นเป็นโสดหรือบ่เอาโอ้ยต่อเฟืองมาถึงมือบ่เนาะ
ไฟไหม้
ฮ้อนลำ
ห้องบ่ได้ติดลิขสิทธิ์
ฮะกูสิมาตัดคลิปยากแท้เนาะวันนี้เนาะกูสิบ่ตัดที่แม่นดอกเอาลงยาวเลย
เพราะว่าบ่ได้ตัดออกคลิปมันเป็นแต่เบิ่งบ่ได้แต่รู้สึกว่า
หึ
คือว่าบ่เป็นตาเบิ่งนะ
มันบ่เป็นตาเบิ่งอ่ะ
อืม
ถ่ายหยุดไว้ก่อนไปยังโดดโดดเอาโดดอ่าข้ามสิวะข้ามสิวะ
เออ ยังมาแล้วบ่โดดบ่โดดบ่ข้ามยังสิโดดอยู่ อันนั้นบอกแล้วว่าโดดบ่ข้ามเจ็บบ่
ฮะ
เจ็บบ่เมื่อกี้นี่เลือดออก
ยังอีกยังบ่มีน้ำใจดึงหมู่ขึ้นอีกยังมีน้ำใจดึงหมู่ขึ้นอีก
ขึ้นมา
อ๋อ
คุณไม่ได้ให้ทางหน้าให้
ก็ได้อยู่อ่ะเราเขาเอาเอาเราเขาหวานได้อยู่อ่ะไอ้ไอ้คุณมีแต่หนองบ่มีป่าได้ไหม
ลืมใส่กันสั่น
บ่ใช่ก็ได้ค่อยๆย่างโอ้เปียกเปื้อนเปียกเปื้อนอันนั้นไอ้แอนไหม
อืม
ไปอันโอ้แต่กี้แต่กี้ตัวนี้มันเป็นหนองใหญ่เนาะมันมันถมมานั้นไม่
เมียมานำละ
บ่เป็นเมียข่อยติ
เมียเรา
เมียเมียไอ้คุณบ่เป็นเมียข่อย
acting หลายเนาะ
ป้าเจ็บด้วย
อะไร acting หลายโพดนะ
พอแล้วที่บ่
เจ้าว่าได้บ่
บ่ได้ติได้อยู่ติอ๋อเนาะท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะก็มืดก็ค่ำแล้ว อยู่นี่ก็ประมาณเจ็ดโมงปลายแล้วเนาะมาเลาะทงเนาะมื้อนี้ก็ผิดพลาดหลายอย่างเนาะคิดว่าสิมาเก็บหอยแล้วสิได้หอยในหอยก็บ่ได้ มาหนองคุหนองสระเพิ่นนี่ก็ป่าเพิ่นก็เนาะเอาคลิปเท่านี้แหละเนาะคลิปนี้ก็ขอให้เท่านี้ก่อนเจอกันในคลิปหน้าเนาะบายบายเจอกันคลิปหน้าบายบายเท่ากล้วย